เราไปกันที่สายของพี่ปลาครับติดต่อได้เป็นที่เรียบร้อยสวัสดีครับพี่ปลาจ๊ะเอ๋
สวัสดีค่ะคุณแจ็ค
อ่า
ได้ยินชัดไหมคะ
ชัดเจนดีครับ
โอเคค่ะ
นะครับที่นู่นเป็นไงบ้างครับพัทยาอากาศ
อ๋อตอนนี้สามฤดูแล้วอยู่ค่ะ
<laughs> สามฤดูเลยอะฮะ
สุดมากเลยใช่ค่ะสุดมากเลยคือพอฝนตกหยุดปุ๊บแดดเลยค่ะมาเต็มๆเลยโอ้ย้
เออ โอ ย
มันมาก
ระวังนะระวังป่วยนะพี่ปลานะ
ค่ะตอนนี้รู้สึกว่าจะป่วยกันเยอะมากค่ะเป็นหวัดกันโอ้ย
ดู ถูกต้อง
อากาศไม่ไหวค่ะ
แล้วยิ่งเป็นหวัดช่วงนี้มันยิ่งระแวงไง
ใช่ค่ะ
<laughs> เออ
จะแยกไม่ออก
นะครับมาพี่ปลาครับมาว่ากันถึงเรื่องนี้ย้อนกลับไปเมื่อ25ปีที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะ
นะฮะปริศนาหัวที่หายไปชื่อเดือดมาก
ก็ ค่ะ
เออ
อ่ะเรื่องราวโอ้โหฟังมาตั้งแต่ต้นเรื่องกันถึงเรื่องที่ห้าเมื่อกี้สุดแต่ละเรื่องเลยค่ะ
ครับ
โหดมาก ก่อนอื่นก็สวัสดีคุณแจ็คแล้วก็น้องวีวีทีมงานเดอะโกสแล้วก็ผู้ฟังก่อนนะคะอาจจะหายไปนานติด
ครับผม ครับ
ง่วงค่ะเมื่อกี้น่าจะหลับแล้ว
<laughs> ตื่นก่อนนะพี่นะอย่าพึ่งนะ
ค่ะ เมื่อคืนก็จอดับตอนสายป้าแมวพอดีค่ะไปเลย
<laughs> ครับ
ค่ะก็เรื่องนี้ที่จะเล่าเป็นสาม part นะคะก็จะ
ครับ
นำตัวเองเนี่ยย้อนกลับไปเมื่อสมัยยัง ช่วงที่เขาเรียกว่ายุคที่โซเชียลเข้าไม่ถึงหรือที่เราเรียกกันว่า
ครับ
เป็นความละมุนของ ใช้ เขาเรียกว่านะคะตะเกียงน้ำมันก๊าซอยู่
อืม
ความเจริญยังไม่มียังมีแค่ เรื่องเล่าที่แบบคนนั้นบอกคนนี้บอกคนนั้นบอกเนี้ยค่ะ
ครับ
ความเจริญกำลังจะเข้าไปในหมู่บ้าน
อืม
ในช่วงนั้นที่เราย้อนกลับไปเมื่ออายุไปย้อนกลับไปเมื่อสัก30 กว่าปีที่แล้ว
ครับ
ย้อนไปอีกยุคนึงก่อนนะคะ มีข่าวลือมาในหมู่บ้านว่าจะมีการ เขาเรียกว่าความนำความเจริญเข้ามาในตัวจังหวัด
อืม
ซึ่งที่ขอที่จะไม่เอ่ยชื่อสถานที่ทุกสถานที่นะคะคุณแจ็ค
ได้ครับ
ก็คือเป็นคำล่ำลือที่ทุกคนแค่มาบอกว่าเฮ้ยเนี่ย เขาจะมีสร้างนั่นสร้างนี่นะโดยเฉพาะตรงนั้นก็คือจะสร้างสะพาน
อืม
มันเป็นความรู้สึกว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่แล้วก็เป็นอะไรที่เขาเรียกว่า เป็นความเจริญที่เราคิดจะไม่ถึงเนื่องจากว่าคนสมัยก่อนคุณแจ็คการที่เราจะสร้างสะพานข้ามทะเลกว่าหรือข้ามแม่น้ำสักที่นึงใหญ่ๆเนี่ย
ครับ
โอ้มันว้าวมากเลยนะ
อืม
แต่ก็นั่นแหละค่ะไม่เหมือนยุคสมัยนี้ที่จะเป็นสื่อข่าวจากโซเชียลหรือว่าออกข่าวต่างๆให้เรารับรู้ก่อน
ครับ
มันเป็นแค่ข่าวปากต่อปากที่เรา คอยจะบอกว่าจะมีนั่นมีนี่เข้ามา
อืม
จน มีวันหนึ่ง มีคนเข้ามาในหมู่บ้านนะคะ
ครับ
ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นใครบอกแล้วเป็นยุคที่โซเชียลเข้าไม่ถึง
อืม
เหมือนจะมาทาบทามในเชิงว่า ขอซื้อตัวคน ถ้าใครได้เชื่อเรื่องคำล่ำลือที่บอกว่าการลงเสาต่างๆหรือว่าการทำเสาหลักเมืองนะคะคุณแจ็คหรือว่าจะลงเสา
อืม อืมอืม
เสาเอกอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
พิธีอย่างหนึ่งที่เราจะนึกถึงหรือว่ามันอาจจะมีจริงในอดีตอย่างเงี้ยค่ะก็คือการที่
อืม
เขาเรียกว่าบูชาเสาพวกเนี้ยด้วยวิญญาณคนหรือ
อืม
ตัวคนเนี่ยค่ะ
เอาไปสังเวยเอาไปสังเวย
ใช่ค่ะมันสังเวยประมาณนั้น
เออเออเออ
ทีนี้คือก็ มันก็เหมือนที่บอกค่ะว่ามันเป็นแค่คำที่ล่ำลือที่พูดต่อๆกันมาเพราะว่ามันยังมาไม่ถึงในหมู่บ้านพี่เท่าที่ควร
ครับ อืม
เหมือนกับว่าหมู่บ้านอื่นเขาพูดมาว่ามีคนมาขอซื้อ ซึ่ง บางบ้านเนี่ยเขาขายจริงๆนะคะ
เดี๋ยวนะ
ด้วยความที่ว่าลูก
มาขอซื้อในที่นี้คือมาขอซื้อคน
ค่ะ ใช่ค่ะโดยเฉพาะผู้หญิง
เพื่อ อ๋อ
ค่ะก็คือแต่ตอนนั้นเหมือนที่บอกว่ามันเป็นแค่อีกหมู่บ้านหนึ่งที่เขาล่ำลือกันเขาว่ากันอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ
เราก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่เฮ้ยจริงเหรอมันเป็นไปไม่ได้
ครับ
แต่คนต่างหมู่บ้านเราเข้ามาแล้วเขาจะบอกว่าใครมีลูกเยอะหรือใครที่อยากจะขายอะไรเงี้ย
เฮ้ย
เขาสามารถขายได้
อืม
ทีนี้เวลามันก็คือผ่านไปเริ่มมีตอนนั้นเริ่มมีข่าวที่ต่างหมู่บ้านเขา เข้ามาเรื่อยๆก็คือ เริ่มมีศพ ที่หัวไม่มีอะค่ะคุณแจ๊ค
อ๋อ
เป็นการฆาตกรรมที่ทุกหลายศพที่ว่า
ครับ
เหลือแต่ตัวเนี่ยกลับมาแค่ทำพิธี
อืม
โดยไม่มีการสืบหรือว่าการ เขาเรียกว่า เป็นอะไรชัดเจนว่า แต่ละการแต่ละเคสที่เสียชีวิตเนี่ย
อืม
มันเกิดขึ้นได้อย่างไร
อืม
โดยไม่มีใครรู้เลยตอนนั้น
และที่สำคัญคือ
จากที่ว่า
ศพแต่ละศพหัวไม่มี
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอ้ย อืม
แต่เป็นอะไรที่ซึ่งตอนนั้นพวกพี่เนี่ยเราไม่ได้กับตาเหมือนที่บอกมันเป็นอีกหมู่บ้านมันไกลๆเป็นคำล่ำลือที่มาอย่างเงี้ย
ครับ
จนมีอยู่วันหนึ่ง แถวบ้านอ่ะคือด้วยความที่พ่อพี่เนี่ยเขาเป็นคนประมาณนี้อยู่แล้วคือเล่นเป็นพวกหมอธรรมหมออะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
เขาก็เลยได้พูดขึ้นว่า เนี่ยพอความเจริญมันเข้ามาของพิธีพวกเนี้ยมันก็จะเข้ามาด้วยก็ระวังกันหน่อยๆละกัน
อืม
ยังไงอ่ะก็ไม่พอหรอกกับสิ่งที่เขายังต้องการอยู่
ครับ
อันนี้พ่อคือพูดลอยๆขึ้นมา
อา
จนมีอยู่วันหนึ่งอะค่ะก็มีคนแปลกหน้าเข้ามาในหมู่บ้าน
ครับ
แล้ว ได้มาติดต่อบ้านของป้าพี่เนี่ย ป้าพี่เนี่ยก็จะมีลูกทั้งหมด5 คน
อืม
ลูกคนสุดท้องอะคือเป็นผู้หญิงนอกนั้นเป็นผู้ชายหมดเลยค่ะ ลูกผู้ชายของเขาก็ต่างคนต่างไปเรียนที่อื่นหมดแล้วเหลือแค่พี่คนเนี้ยเขาชื่อว่าพี่ลี
ครับ
พี่ลีกับพี่เนี่ยอายุห่างกัน6 ปี ด้วยความที่เราสนิทกันคือด้วยความที่ว่าพี่ลีเนี่ยไม่มีน้องด้วยค่ะคุณแจ็คเขาก็จะเอ็นดูพี่หน่อยเป็นพิเศษเราไปโรงเรียนชอบไปอุ้มเล่นอะไรเงี้ยตอนเด็กๆตอนนั้น
อืม ครับ
คนแปลกหน้าเนี่ยได้เข้าติดต่อบ้านหลังนี้ด้วยที่จะขอซื้อ
อืม
แต่ป้าพี่อ่ะเขาไม่ขาย คือปฏิเสธไป
อืม
ก็ไปถามบ้านอื่นๆบ้านอื่นๆจะให้ไหมอันนี้พี่ก็ไม่ทราบเพราะว่าเราด้วยความเราเป็นเด็กด้วยคือยังไม่ได้รู้เรื่องอะไรมาก
ครับ อืม
พอตกค่ำขึ้นมาในช่วงนั้น ที่บ้านเนี่ยทุกคนจะรีบปิดประตูแล้วเข้าบ้านกันหมด
ครับ
พอเช้าก็จะไปเจอศพประมาณนี้ค่ะที่โดนฆาตกรรมโดยการที่คอหายเยอะมาก
เฮ้ย
โดยที่หาสาเหตุไม่ได้ว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไร
อา
ไม่มีใครทราบที่มาที่ไปว่าเอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้
อา
เป็นอย่างนี้ ใช้คำว่าหลายเดือนเลยที่อยู่เหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
ครับ
จนพ่อพี่เนี่ย เขาบอกว่าเขาจะไปหาเพื่อนเขาคือเพื่อนเกลอที่เขาเรียกเพื่อนเกลอกันเนี่ย เนื่องจากว่าเพื่อนเกลอเขาเนี่ยเป็นคนที่เป็นหมอพวกนี้เหมือนกัน
ครับ
ได้มีโอกาสได้เข้าในพิธีตรงนั้น แต่หลังจากนั้นคือพิธีมันผ่านไปแล้วใช่ไหมคะ
อืม
เขาเลยได้นำเรื่องราวนี้กลับมาเล่าให้ฟังว่า เขามีการสร้างตรงนี้ด้วยศีรษะของคน
ครับ
แต่จะมีเสาหลักเนี่ยจะใช้ผู้หญิงที่บริสุทธิ์เท่านั้นลงไป
อืม
แล้วก็สะกดวิญญาณกับเสานั้นเพื่อจะให้ดูแล เหมือนที่เขาเรียกว่าการทำพิธีต่างๆเนี่ยค่ะ
ครับ
ที่สังเวยด้วยชีวิต
อา
แต่ไม่ใช่เอาคนแค่นั้น เสาเล็กๆเนี่ยสามารถใช้คนทั่วไปได้เลย
อา
ซึ่งอาจจะไม่ได้หนักแล้วก็โหดมากเหมือนกับเสาหลัก
ครับ
อันนั้น
อืม
ช่วงนั้นช่วงปีแรกช่วงนั้นค่ะ หมู่บ้านถ้าจะเป็นบ้านร้างคือไม่กล้าใครที่จะออกไปไหน แล้วเรื่องที่การล่ำลือการสร้างสิ่งนั้นอ่ะมันก็หายไปตามคือคนก็จะไม่นึกถึงกัน
อืม
เพราะว่าคนไปโฟกัสเรื่องการกลัวพวกนี้มากกว่าไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ครับ
หลายๆคนก็ยังไม่ทราบว่ามันคืออะไร
อืม
การสืบสาวราวเรื่องก็คือยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรเนี่ยค่ะ
ครับ
ผ่านไปหลายปีก็คือ สะพานนี้สร้างเสร็จ
อืม
แต่ ก็ยังมีคำที่บอกว่า ในความสวยงามของตรงเนี้ย มันยังไม่จบ มันจะมีการสังเวยเกิดขึ้นบ่อยๆ
อืม ครับ
ในช่วงแรกไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุ หรือคนไปฆ่าตัวตาย
อืม
อาจจะเป็นเพราะบังเอิญหรืออะไรก็ไม่ทราบนะคะตอนนั้นแต่ว่ามันเป็นอะไรที่ แปลกมากในช่วงที่สร้างใหม่ๆในความสวยงามของสิ่งเนี้ยถ้ามองไปกลางคืนจะสวยจริงนะคุณแจ๊ค
ครับ อืมอืม
ไม่ว่าจะเป็นวิวทิวทัศน์ต่างๆแต่ในความสวยงามนั้นมันแฝงแบบวังเวงหรือน่ากลัวอย่างเงี้ย
ครับ
ใช้เวลาสร้างอยู่ประมาณเกือบ3 ปีกว่าๆ
อืม
กับสิ่งนั้นที่เขาสร้าง
ครับ
ทีนี้พอยุคเวลามันเปลี่ยนไปสิ่งที่คำล่ำลือบ่อยๆที่มันเกิดขึ้นก็อย่างที่พี่เล่าให้ฟังว่าอุบัติเหตุบ้างละและค่อนข้างที่จะเป็นอุบัติเหตุที่หนักๆแล้วก็ใหญ่ๆคนในหมู่บ้านที่ว่าเสียชีวิตหรือฆาตกรรมอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้มีใครเจออะไรที่มันแปลกๆนะคะไม่ได้เจอผีหรือสิ่งลี้ลับอะไร
อืม ครับ ครับ
ทุกอย่างมันก็เลือนไปตามกาลเวลาของมัน
อืม
มีอยู่วันหนึ่งอะค่ะก็คือตอนนั้นพี่ผ่านไปตอนนั้นพี่ผ่านไป5 ปีละพี่อายุ15 ปี
ครับ
ปรากฏว่าพี่สาวของพี่เนี่ย เขาห่างจากพี่6 ปีเขาก็20 กว่า เขาต้องไปทำงานโรงงานนะคะก็คือจากที่บ้านพี่เนี่ย
อืม
ไปทำงานโรงงานเขาจะมารับคนในหมู่บ้านตอนตี 5 มันจะมีศาลาอยู่ศาลาหนึ่งทุกคนจะต้องไปรวมตัวตรงนั้นแล้วก็ขึ้นรถไปเพื่อจะไปทำงาน
ครับ อืม
และเส้นหลักที่เขาจะใช้เนี่ยก็คือไอ้สะพานเนี้ยค่ะ สะพานที่เราเขาสร้างใหม่นี่แหละเพราะเป็นทางที่ใกล้ทุกอย่าง
ครับ
มีอยู่วันหนึ่ง หนึ่งในนั้นก็คือเป็นพี่สาวพี่ด้วยพี่สาวแท้ๆแล้วก็ลูกของป้าด้วยจะต้องไปรถคันนี้
ครับ
แต่เป็นวันที่แปลกมากตรงที่ว่าวันนั้นนะพนักงานอ่ะ หยุดงานกันเยอะมาก ปกติรถจะเต็มคันกว่านั้นแต่ว่าวันนั้นเป็นวันที่พนักงานลาป่วยกันเยอะ
อืม
พี่จะชอบไปส่งพี่สาวขึ้นรถในตอนตี 5 6 โมงเช้าเพราะว่าได้ไปหยอกเล่นกับพวกพี่ๆเขา สาวโรงงานอย่างเงี้ย
ครับ
พี่ชอบไปเที่ยวแซวเล่นอะไรเงี้ยค่ะ แต่ระหว่างที่พี่นั่งรอรถอยู่ด้วยเนี่ย
อืม
พอรถพนักงานมาจอดนะคะคุณแจ๊ค
ครับ
ภาพที่พี่เห็นไปอ่ะคนในรถอ่ะคือ มันเหมือนมืดไม่มีหัวหมดเลยอะค่ะ
อืม
พี่ก็ตกใจว่าเอ้ยทำไมเราเห็นภาพแบบนั้น ทีนี้ก็เลยทักพี่สาวกับ ลูกพี่ลูกน้องคนนี้บอกว่าอย่าไปดีกว่าทำงานวันนี้รู้สึกมันแปลกๆที่ไม่อยากให้ไปอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
พี่สาวพี่เลือกไปเชื่อพี่เดินลงกลับมาบอกว่าไม่เป็นไรทั้งนั้นมันไม่ไปแล้วมันลา
ครับ อืม
แต่ พี่สาวลูกพี่ลูกน้องเนี่ยพี่ลีเนี่ยค่ะ เขาบอกว่าเขาไม่อยากหยุดเนื่องจากว่าเขาว่าหยุดบ่อยละ
ครับ
เขากลัวว่าเขาจะไม่ได้โอทีเยอะเขาเลือกที่จะไป
อืม
แต่คนที่นั่งอยู่ในรถนั้นอ่ะ 2-3 คนเลือกจะลงมาก็ว่าวันนั้นไปกันแค่ไม่กี่คน คือก็คือไม่เต็มคันแล้วค่ะ
ครับ
เขาก็ไปทำงานผ่านไปประมาณสัก เกือบ2 ชั่วโมงได้
อืม
แม่พี่กับป้าพี่ไปขายของตลาดต้องเป็นเช้าของวันเสาร์มันจะมีตลาดนัดในหมู่บ้านนะคะ พี่เลียกลับมาที่บ้าน พี่ก็เห็นคือนั่งเล่นอยู่หน้าบ้านเนี้ยค่ะ
อืม
เขาก็ถึงบอกเอ้า แล้วไหนเห็นว่าไปทำงานแล้วทำไมถึงกลับ คือกลับมาซะก่อนล่ะเขาบอกโอ๊ยไม่อยากไปแล้วรู้สึกไม่รู้อะไรเนี่ยปวดเมื่อยไปหมดเลยทั้งตัวปวดไหล่ด้วยก็เลยลงรถกลางทางแล้วก็คือจะ
อืม
ไม่อยากไปทำแล้วคือลากลางทางนั่งสองแถวกลับมา
ครับ
พี่ก็ ไม่มีอะไรอะไรเงี้ยเขาก็เดินเข้าบ้านไปคือเป็นบ้านติดกันนะคะพี่ลีคนนี้ก็เลยเดินเข้าบ้านไปในห้องนอน
อืม ครับ
บอกแกอยากนอนแกรู้สึกไม่สบาย
ครับ
ระหว่างที่พี่นั่งเล่นกันอยู่เนี่ยก็คือรอพ่ออะไรแม่ไปขายของตลาดนัดกะว่าเดี๋ยวค่อยไป
อืม อืม
ก็จะมีคนอ่ะ เขามาหา มาส่งข่าวว่า รถพนักงานที่ไปเมื่อเช้าอ่ะอุบัติเหตุ
ครับ ครับ
พี่ก็ตกใจว่าใช่รถคันเดียวกับที่ว่าเราพูดถึงเมื่อเช้าหรือเปล่า
อืม เออ
เขาบอกว่าใช่
เฮ้ย
ก็เลยรีบพา เขาผู้ชายคนนี้ ไปหา ป้าของพี่ที่ตลาดนัดไปส่งข่าวว่ารถอุบัติเหตุ
อืม
เพราะว่าเขาพูดขึ้นว่า หนึ่งในนั้นก็คือเป็นลูกของป้าพี่เนี่ยอยู่ด้วย
ครับ
ณเวลาตอนนั้นคุณแจ็คพี่ไม่ได้คิดหรอกว่า คนที่เดินเข้าไปมันคืออะไร
อืม
เริ่มห่วงตรงนั้นมากกว่าเราลืมไปแล้วที่เขาเข้าไปนอนเราลืมไปแล้วพี่ก็เลยวิ่งไปหาป้าที่ตลาดนะแล้วก็ตามกันไปเหมารถกันไปที่จะไปดู
ครับ
อุบัติเหตุครั้งใหญ่นั้น
อืม อืม
ภาพที่เห็นนะคะคุณแจ็คคือ อุบัติเหตุกลางสะพานเป็นภาพที่ค่อนข้างสยดสยองมากเพราะว่า
ครับ
ส่วนใหญ่คนที่เสียชีวิตอ่ะคือคอขาดแล้วศีรษะหล่นลงไปในสะพาน
เฮ้ย เฮ้ย
คือหล่นลงกลางสะพานใช่ค่ะ รองเท้าบูทนี่กระจัดกระจายหมดเลยรถคว่ำแล้วก็บางคนแขนขาดก็มีขาขาดก็มี
ครับ
แต่คนที่รอดชีวิตคือผู้ชายคนเดียวที่ขับรถ
อา
นอกนั้นเสียชีวิตหมดทั้งคันเลยรวมถึง
เฮ้ย
ลูกพี่น้องพี่คนนี้ด้วยคือพี่ลีเนี่ย
อา
แกเสียชีวิตแต่ว่าแกไม่ตกสะพานแต่แขนแกค่ะขาดแล้วก็หล่นลงไปในสะพาน แต่ตัวแกนอนอยู่ที่ถนนนะคะ
อา
เป็นภาพที่ติดตาแบบติดตามากแล้วมันนึกขึ้นได้ว่า เอ้า เวลาอุบัติเหตุกับเวลาที่
ครับ
พี่กลับบ้านอ่ะ มันเป็นเวลาเดียวกันเนื่องจากว่า
เวลาเดียวกันอืม
สะพานเนี่ย กับบ้านพี่อ่ะมันไม่ได้ใกล้กันมากก็คือต้องใช้เวลาการเดินทางเหมือนกัน
อา ครับ
แล้ว ใครอะที่กลับบ้านตะกี้
อืม
พี่ก็เลยยังไม่ได้เล่าใครเนื่องจากมันยังวุ่นวายกันอยู่เขาก็ทำ
ครับ
การในสูตรอะไรทุกอย่างเสร็จเขาก็ส่งศพกลับมาบ้าน
อา
มันนึกเอะใจตรงที่ว่า เรื่องราวหลังจากนั้นนะคุณแจ๊คเคสที่ว่าเสียชีวิตที่ไม่ได้คอขาดอ่ะ
ครับ
ค่อนข้างจะเฮี้ยนในหมู่บ้าน
อืมอืม
คือจะเห็นว่ากลับมาบ้านบ้างคือแล้วแต่บ้านใครบ้านมันนะคะที่เขาจะเล่ากันว่าหลอกคือหลอกแบบร้อนมากอะไรเงี้ยเรื่องราวเกี่ยวกับการหลอกเยอะมากแม้กระทั่งว่าไปเข้าสิงคนในหมู่บ้านก็มี
ครับ
แต่แปลกเคสที่อุบัติเหตุที่คอขาดอ่ะกลับไม่มีใครเห็น
อืม
กลับว่าไม่หลอกและไม่เฮี้ยนนะคะประมาณเนี้ย
ครับ
จนที่บ้านอ่ะคือตอนนั้นอ่ะป้าเนี่ยเขารู้แล้วว่าลูกสาวเขาคนเนี้ย มันก็กลับบ้านแล้วแหละแต่มันเข้าบ้านไม่ได้ ไม่ทราบว่าเพราะอะไรเหมือนกันคือเขาบอกว่าพี่เขาจะมาเดินวนอยู่ที่บ้านอ่ะบ่อยๆคืออยู่นั่นแหละแล้วมันตะโกนเรียกแม่ ว่าตัวเองปวดแขน
ครับ
แม่ด้วยความที่แบบว่ายังไงก็คือรักลูกแต่ว่า ไม่อยากให้ลูกเป็นแบบเนี้ย
อืม
ได้ไปทำพิธีอะไรต่างๆให้เขาไปค่ะ
ครับ
ก็เป็นอยู่นานนะคะ มันเป็นอยู่นานมากที่เหตุการณ์แบบนี้ในหมู่บ้านคนจะค่อนข้างจะกลัวกัน
อืม ครับ
ต้องพึ่งอาศัย ทางหมอธรรมเลยเพราะว่าเหมือนกับพระ ไม่ใช่ว่าพระอะไรนะคะเดี๋ยวคนอื่นจะมองว่า
อืม อืม
ทำไมพระไล่ผีไม่ได้มันพี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ต้องใช้แบบพวกเกจิอาจารย์ดังๆมาช่วย
ครับ อืมอืม
ปัดเป่าคนในหมู่บ้านเพราะว่าบางทีรถสองแถวที่จอดอยู่ที่ว่าเขาไปรับพนักงานคันใหม่อะค่ะ
ครับ
เป็นรถเปล่าๆรอพนักงานอย่างเงี้ยแต่กลับเห็นพนักงานนั่งอยู่ในรถก็มี
อืม ครับ
บางทีพนักงานนั่งรอรถอยู่เนี่ยอยู่ๆผีเข้าก็มี
อืม
เป็นอย่างนี้ค่ะคือบ่อยคือนานมากใช้คำว่าเป็นข้ามปีเลยก็ว่าได้เป็นเรื่องราวแบบนี้จนทุกคนกลัวแล้วก็หลอนกัน
ครับ ครับ
จนต้องใช้เกจิ ดังๆในหมู่บ้านนะคะ มาช่วยกัน
อืม
แล้วก็เรื่องราวก็หายไป
อืม
ทุกอย่างมันก็เลือนหายไปตามกาลเวลาอย่างเดิมอะค่ะคือแต่ว่า ในสะพานนี้ที่คำล่ำลือก็ยังเหมือนเดิมค่ะมีคู่แฟนไปกระโดดน้ำบ้างล่ะ
ครับ อืม
มีแบบ รถอุบัติเหตุหนักๆตรงกลางสะพานบ้างล่ะจะบ่อยบ่อยมากๆจนเป็นคำล่ำลือที่พวกเราอะ
อืม ครับ
เริ่มชิน
อืม
ถ้าวันไหนไปดูได้ที่ก็จะไปดูพอเวลามันผ่านไปของแจ็ค ตอนนั้นพี่ก็เลยไปเรียนม.ปลายที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
ครับ
ซึ่งโรงเรียนเนี้ย สร้างก่อนสะพานมา8 ปี
อืม
มันเป็นโรงเรียนค่อนข้างเก่าแก่ถ้านับจากตอนนี้ก็ประมาณอายุ โรงเรียนเนี้ย44รุ่นกับพี่ละ
ครับ
พี่ได้ไปอยู่โอกาสโรงเรียนนี้และโรงเรียนเนี้ย มันอยู่ใกล้กับสะพาน คือ ถ้าใครก็นึกออกแต่ขอไม่เอ่ยชื่อแค่ว่าโรงเรียนเนี้ย เดิมทีอะค่ะมันจะเป็นที่ตั้งของเหล่าทัพญี่ปุ่นตอนสงครามโลก
อืม
แล้วมันใกล้ไปนิดนึงเนี่ยมันจะมีป้อมปราการอยู่
ครับ
แล้วก็เป็นสะพาน
อืม
คราวนี้โรงเรียนเนี้ยค่ะเวลาที่เขา ทหารญี่ปุ่นเสียชีวิตอะไรเงี้ยเขาจะมาฝังไว้ที่โรงเรียนนี้
ครับ
มันก็จะมีคำล่ำลือว่าทุกปีของโรงเรียนเนี่ยจะมีเด็กเสียชีวิต โดยที่ว่าจะลดอุบัติเหตุบ้างล่ะ เด็กจะเป็นลมอยู่ในโรงเรียนบ้างล่ะแล้วเสียชีวิตก็จะเป็นอย่างเงี้ยทุกปี
อืม
ทุกปีแต่ว่าพี่ได้ไปเรียนอยู่แค่ม.ปลายไม่ได้เรียนม.ต้นที่นั่น ระหว่างที่พี่ไปเรียนอยู่
ครับ
เราไม่ได้เข้าค่ายอะไรเพราะว่าพี่ไปเรียนม.4 5 6ละ
อืม
แค่รุ่นพี่เขาเล่าต่อๆกันมาเป็นคำล่ำลือว่าอย่างนั้นอย่างนี้วันดีคืนดีก็จะเห็นพวกทหารญี่ปุ่นอะ
ครับ
มาเดินอยู่ในโรงเรียนบ้าง
อืม
ในตอนกลางคืนคือเขาจะกลัวกันมากที่นั่น แต่พอพี่ขึ้นม.6 เนี่ย มันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่โรงเรียนอ่ะเขาจัดเข้าค่ายผู้นำค่ะ
ครับ
และพี่เป็นหนึ่งในนั้นที่จะต้องไปเข้าค่ายผู้นำคือพี่เป็นรองหัวหน้าห้อง
อืม
ก็เลยจะต้องไปก็จะมีทั้งหัวหน้าห้องรองหัวหน้าห้องแล้วก็หัวหน้าต่างๆของกิจกรรมอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
รวมทั้งอาจารย์ด้วยไปเข้าค่ายกัน
อืม
คำล่ำลือมันก็ยังมีอยู่แต่ถามว่าด้วยความเป็นเด็กแล้วเราก็ไม่ได้กลัวอะไรขนาดนั้นนะคะ
ครับ
ก็ไปนอนเข้าค่าย2 คืน คืนแรก มีแค่แบบว่าเรานอนในเต็นท์นะคะเหมือนเสียงคนใส่รองเท้าอะ
อืม
รองเท้าเขาเรียกว่ารองเท้าเกือกม้าใช่ไหมคะที่เดินกัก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 
ครับ
มันจะเดินอยู่รอบเต็นท์อย่างเงี้ยค่ะ แต่ไม่ได้ออกไปมองหรือว่าเห็นอะไรเนี้ยก็คืนแรกก็ผ่านไป
อืมอืม ครับ
พอคืนที่2มันเป็นคืนที่ต้องรับใบประกาศ ผู้นำนะคะ
อืม
เขาให้นักเรียนทุกคนแต่งชุดนักเรียนเพื่อจะรอรับใบประกาศ
ครับ
พี่แต่งตัวเสร็จระหว่างที่ทำนั่นทำนี่อยู่ก็ก้มแล้วบังเอิญไม้ค่ะ
อืม
มันไปโดนเชือกแล้วเชือกที่ขาด
ครับ
ทำไงทีนี้เสื้อมันก็ขาดแต่ว่าเราต้องทำพิธีอันเนี้ย ก็เลยไปบอกเพื่อนว่าอยากหาเข็มกับด้ายเย็บ
อืม
พี่กับเพื่อนเนี่ยเพื่อนคนนี้คือชื่อหนูนะคะจะบอกว่าเดี๋ยวไปขออาจารย์ฝ่ายคณะหากรรมละกันคือห้องหากรรมมันต้องมีเข็มกับด้าย
ครับ
ก็เลยบอกเดี๋ยวไปขอกุญแจอาจารย์กันก็เดินเดินไปหาอาจารย์บอกอาจารย์เนี่ยหนูขอกุญแจห้องหากรรมได้ไหมคะอยากเย็บเสื้ออะไรเงี้ย
อืม
อาจารย์ก็เลยยื่นกุญแจให้บอกว่าเดี๋ยวยังไงปิดฝากปิดไฟปิดห้องด้วยนะหลังจากที่เย็บเสื้อผ้าเสร็จ
ครับ
พี่ก็ไป เราไปประตูห้องมันก็ล็อกอยู่แล้วก็ไฟมันก็ปิดอยู่
ครับ
พี่ก็เปิดไฟแล้วก็คือนั่งที่ประตูห้องอะค่ะไม่ได้ไปเย็บข้างในไม่ได้ถอดเสื้อด้วยเนื่องจากว่าพี่ก้มให้เพื่อนเย็บให้
อืมอืม
ในห้องหากรรมเนี่ยพี่จะอธิบายว่ามันจะมีผ้าม่านที่เขาใช้เป็นฉากแบบพับอะค่ะ
ครับ
เป็นผ้า ปิดอยู่ด้วย
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่าห้องขากรรมก็จะมีไว้เปลี่ยนเสื้อผ้าเด็กซ้อมรำไว้ทำนั่นทำนี่อะไรเงี้ย
ครับ
ระหว่างที่พี่นั่งก้มอยู่แล้วเพื่อนพี่กำลังเย็บอยู่อย่างเงี้ยค่ะ พี่ได้ยินเสียงเท้าอ่ะมันกระทืบพื้นแต่กระทืบเป็นจังหวะนะคะไม่ใช่มีดนตรีกระทืบแบบฉึก
อืม
ฉึกฉึกแล้วกำไลอ่ะมันเหล็กอะค่ะมันกระทบกันมันกลึก
อืม
กลึกกลึกพี่ก็หันมองหน้าเพื่อนคิดว่าเพื่อนไม่ได้ยินแต่เพื่อนได้ยินด้วยแล้วหันมองหน้ากัน ก็เลยว่าเอ๊ะมันเสียงอะไรคือมันดังอยู่ในมุมฉากข้างในอะค่ะ
อืม
พี่ก็เลยตัดสินใจก้มไปดูคือก้มไปดูว่ามันมีใครอยู่ในห้องหรือเปล่าหรือว่าแอบทำอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พอเราสองคนก้มลงไปดูอะค่ะจะเห็นแค่เท้า เป็นเท้าของผู้หญิงที่ใส่กำไลเหล็กค่ะ อยู่ที่เท้าสองอันคือข้างละสองอันแล้วพอขยับแล้วกำไลมันก็ทุกวันจุดจุดจุดอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม ครับ
พี่ก็บอกหันมองหน้าเพื่อนเลยบอกเอ้า ในคิวอ่ะเขาไม่ได้มีการละเล่นอย่างอื่นแล้วไม่ใช่เหรออะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วทำไมมีเหมือนใครมาซ้อมรำอยู่ ก็หันมองหน้ากันตอนนั้นคิดแค่ว่านึกว่าเป็นนักเรียนเนี่ย
ครับ
เขามาเปลี่ยนเสื้อผ้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่มันแปลกใจตรงที่ว่าทำไมตอนเราเข้ามาเขาไม่เปิดไฟ
อืม
ทีนี้ด้วยความอยากเห็นอยากรู้อยากเห็นของพี่แล้วก็เพื่อนอะ ตัดสินใจลุกขึ้นไปจะไปดูหลังฉาก
อืม
กะว่าจะให้ชัวร์ๆว่ามันคืออะไรอ่ะคุณแจ็คพก เปิดผ้าม่านไปอ่ะ
ครับ
เป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ใส่เสื้อยืดสีขาวก็ใช้เสื้อหารคู่อ่ะ
อืม
นุ่งโจงกระเบนสีแดง
ครับ
แต่ไม่มีหัวค่ะกำลังลำอยู่
อืม
คือไม่มีศีรษะนะคะแล้วใส่เสื้อเหมือนกับนักเรียนเวลาเขาจะซ้อมรำตอนเย็นอ่ะค่ะ
ครับครับ อืม
ตรงโจงกระเบนแล้วกำลังลำอยู่เนี่ยแล้วก็เคาะเท้าแบบฉึกฉึกกำลังคือลำอย่างอ่อนช้อยแต่ไม่มีศีรษะ
ครับ
เท่านั้นแหละค่ะคุณแจ็คคือพี่กับเพื่อนเนี่ยไม่สนใจอะไรแล้วก็คือวิ่งแบบไปหาอาจารย์อ่ะเข็มยังติดหลังอยู่เลยยังไม่ได้ตัด
อืม อืม
กูวิ่งกลับไปหาอาจารย์คือกลัวมากตอนนั้น
ครับ
กว่าจะควบคุมตัวเองแล้วเล่าให้อาจารย์ฟังได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
อาจารย์ก็เป็นอาจารย์เก่าแก่บ้างอะไรเงี้ยเขาก็พูดขึ้นทางว่า คือมันนานมากแล้วนะอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นแค่คำล่ำลือ
ครับ
มันมีอีกหรืออะไรประมาณนี้
อืม
ก็เลยถามอาจารย์ว่า มันคืออะไร
อืม
อาจารย์กว่าจะเล่าได้แล้วก็ได้บอกว่า เมื่อแต่ก่อนนะเมื่อโรงเรียนเนี่ยสร้างใหม่ๆ
ครับ
สักประมาณเปิดสร้างประมาณ 7-8 ปีได้ตอนนั้นอะ มีนักเรียนนะคะม.ปลายเขาเป็น
อืม
เรียนวิชานาฏศิลป์ ของโรงเรียน
ครับ
แต่วันนั้นอะเขาซ้อมรำมาค่ำ เขาลืมของไว้ในห้องขากรรมอะค่ะแล้วก็กลับไปเอา
อืม
พาลงมาเจอเขาอีกทีนึงเนี่ย ตอนเช้าก็คือเป็นศพอยู่ที่หน้าห้องขากรรมอะโดนตัดคอไปแล้ว
อืม ครับ
ศีรษะไม่เจอนะคะ
อา
มีแต่ตัวคนนอนอยู่หน้าห้อง
ๆอา
ซึ่งถ้าจะย้อนกลับไปตอนที่เขาพูดว่าเปิดโรงเรียนได้8 ปีเนี่ย
อืม
มันก็เป็นต้องเป็นช่วงคือโรงเรียนเปิดในปี 2519 นับไปอีก8
ครับ
ปีของ 2519 ค่ะถึงช่วงที่พี่คนนี้เสียชีวิต
อืม
โดยที่เป็นปริศนาว่า แล้วศีรษะของพี่คนนี้ไปไหน
อืม
จนวันนั้น ผ่านไปจนพี่มาเรียน
ครับ
ก็ยังไม่มีใครเคยทราบเลยว่าศีรษะของพี่คนนี้ ไม่แน่ใจว่าอยู่ที่ไหน
อา
แล้วทุกคนน่ะส่วนมากค่ะจะค่อนข้างที่จะเจอผู้หญิงคนนี้อยู่บ่อยๆ
ครับ ครับ
แต่พอเวลามันผ่านไปนานนะเกือบจะไม่ค่อยมีใครเจอแค่คำเล่าคำล่ำลืออะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม
มันบังเอิญมาแจ็คพอตตรงที่พี่กับเพื่อนอะมาเห็น
ครับ
ว่ามีผู้หญิงคนนี้ยังอยู่ตรงนี้
อืม
เนี่ยค่ะก็เลยเหมือนกับเป็นที่มาของเรื่องนี้ว่า
ครับ
ผู้หญิงคนนี้ถ้าเป็นการเส้นที่ไม่แน่ใจว่าเส้นให้โรงเรียนหรือเส้นให้กับอะไรหรือเป็นเพราะอะไร
อืม อืม
มันไม่ได้มีคำตอบที่ชัดเจนว่าคนเนี้ย เสียชีวิตเพราะอะไร
ครับ
ค่ะก็จะเป็นที่มาของเรื่องนี้ค่ะคุณแจ็คเรื่องราวประมาณนี้ค่ะ
เออ นะฮะแสดงว่า
ค่ะ
เดี๋ยวนะมันเกี่ยวโยงกันหรือเปล่าก็ไม่รู้จากตอนแรกที่พี่ปลาเนี่ยเล่ามาว่าเฮ้ยเหมือนมันเป็นคำล่ำลือใช้คำว่าคำล่ำลือก็แล้วกันว่าเฮ้ยเขาต้องการ
ใช่ ค่ะ
คนที่จะมา เป็นที่สังเวยตรงเนี้ย นะครับโดยการที่เอาแค่โทษนะฮะ
ค่ะ
อาจจะดูโหดร้าย อาจจะซื้อทั้งตัวแต่เอาแค่เฉพาะหัว
ค่ะ
และช่วงนั้นเนี่ย
ใช่ค่ะ
พี่คนเนี้ยที่เป็นนักเรียนอยู่ในช่วงนั้นพอดีเป็นช่วงที่เขากำลังต้องการกันอันนี้ก็ไม่รู้ไง
ใช่ค่ะ
มันคือทั้งหมดเลยนะคุณผู้ชมผู้ฟังครับอย่างที่พี่ปลาบอกแหละครับว่ามันไม่มีหลักฐานเป็นชิ้นเป็นอันว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงแต่มันเป็นเหมือนกับคำล่ำลือ ของชาวบ้านที่เขาว่ากันว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแน่นอนว่าถ้าบอกว่าเป็นคำล่ำลือแล้วพูดกันปากต่อปากเนี่ยมันอาจจะเริ่มจาก1กลายเป็น2
ค่ะ ใช่ค่ะ
2กลายเป็น4 4กลายเป็น8มันอาจจะเนี่ยมาถึง พี่ปลาที่ได้ยินได้ฟังมามันอาจจะกลายเป็น16ไปแล้วก็ได้ไงเราต้องมองอย่างนี้ก่อนนะถูกไหมฮะ
ใช่ ค่ะ
แต่เรื่องของอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้น บนสะพานตามท้องถนนเนี่ยผมแค่ตกใจอย่างเดียวว่าเพราะพี่ปลาเล่ามาอยู่เคสหนึ่งที่บอกว่ารถชนมันต้องชนแรงขนาดไหนอะถึงขนาด
ใช่ค่ะ
แต่ละคนแต่ละศพหัวขาดแขนขาด มันแรงมากเลยนะมันแบบโอ้โหแต่คนขับไม่เป็นอะไรไง
ค่ะ ใช่ค่ะ
เออ เออ
คือคนขับใช้คำว่าไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลเลยด้วยซ้ำอะแค่ถลอกนิดเดียวมากๆอะ
เออ
แต่รถซีกนึงอะค่ะมันกับ
เนี่ย
พังไปเลยอะไรเงี้ย
เออ นะครับก็มันอาจจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุธรรมดาความประมาทของคนขับหรืออะไรเราก็ไม่รู้
ค่ะ
แต่ถ้าจะมองเป็นเรื่องของความลี้ลับมันก็จะมองได้ในมุมมองของแต่ละคนว่าเราเลือกที่จะมองมันแบบไหนเรื่องพวกนี้
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมพี่
ค่ะ
นะครับเรื่องของปริศนาหัวที่หายไปทุกวันนี้ยังคงเป็นปริศนา
ค่ะ อยู่ทุกวันนี้ค่ะ
ตามเรื่องเล่าตามตำนาน
ค่ะ
นะครับได้ครับพี่ปลาครับ สนุกตื่นเต้นลี้ลับเหมือนเดิมพี่ปลา
ขอบคุณมากค่ะคุณแจ๊คอาจจะไม่ค่อยหลอนมากแต่ว่า
ขอบพระคุณเช่นกัน
มันเป็นคำเล่าที่แบบ
อืม
ความเลียวของธรรมชาติแล้วก็ ยุคสมัยก่อนอย่างเงี้ยที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันน่ากลัวแล้วมันเป็นปริศนาทุกวันเนี่ยเฮ้ยแล้วมันคืออะไร
ใช่ ครับ เออ
พี่ก็ยังหาคำตอบไปกับสิ่งนี้ไม่ได้จนทุกวันนี้ถามใครก็ตอบเหมือนเดิมว่าไม่รู้มันคืออะไรเราไม่อยากจะปักใจเชื่อว่า
ครับ อืม อืม
บังเอิญหรืออุบัติเหตุหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้มองเป็นมุมมองของเรื่องเล่านะคะ
ครับ อืม
ขำๆกัน
เคยได้ยินคำนี้ไหมครับว่าปริศนาบางอย่าง ที่มันเกิดขึ้นบนโลกใบนี้บางสิ่งบางอย่างนะเราควรจะปล่อยให้มันกลายเป็นปริศนาต่อไป
ค่ะ
ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ปริศนาเหล่านั้นอย่างเช่นปริศนาเรื่องความลี้ลับอ่ะมันถูกเปิดเผยขึ้นทั้งหมด
ใช่
มันก็จะไม่มีอะไรให้เราได้มานั่งคิดมานั่งศึกษามานั่งลุ้นมานั่งตื่นเต้นกันแล้วนะถูกไหมฮะ เรื่องพวกนี้
ใช่ค่ะ
นะครับก็ฟังหูไว้หูจากเรื่องของตำนานอะไรต่างๆอะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับได้พี่ปลาไงขอบพระคุณมากๆเลยนะพี่ปลา
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณแจ็ค
ดูแล รักษาสุขภาพด้วยนะครับผม
ค่ะเช่นกันค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ